หนุ่มพี่
ซัมซุงขี้ขุกเอ้ากูผิดอะไรเนี่ยก็กูขี้ขุกอะน่ารักจังธรรมดาแหละครับกระเป๋าเหมาะกับเด็กเออโอ้โหก็ด่าผมแรงเกินคุณแอนนี่ แล้วเด็กเอ๋อกระเป๋าเหมาะกับเด็กเอ๋อว่างั้นนะ แล้วเด็กเอ๋อเหมาะกับใครครับเหมาะกับคุณหรือเปล่า
โอ้อีก
เด็กเอ๋อเหมาะกับคุณหรือเปล่าอะไรเงี้ย กระเป๋าน่ารักคิกตุขี้มนเนี่ยโต๊ะโอ้โหด่าผมเด็กเอ๋อ ผิดอะไรวะเนี่ย เด็กเนิร์ดอะไรก็ว่าไปดิพี่เด็กเนิร์ดอะไรอย่างเงี้ยอาบน้ำเป็นเหรอโอ้โหกูก็อาบทุกวันน่ะดีครับพี่ชายสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับผมสวัสดีครับคราบขี้ใครเต็มเลยจุกส้นตีนนะครับไม่เกี่ยวครับ
พอแล้ว งัดยากงัดเย็น แค่สองติ่นนะพี่
ขี้ใครก็เชี่ยแล้วมึงมองไงเนี่ยมึงเอาแว่นไหนมองเนี่ยพี่
ทดสอบเครื่องหนึ่ง ละ คันอื่นต่อ
มะนาวทั้งสวนก็สู้ความเปรี้ยวจุกไม่ได้อือหือขอบคุณมากครับ เพื่ออะไรครับขอบคุณสิบห้าดาวจากพี่แหดปลากรอบด้วยนะครับผมผมมากครับปั๊มอาบน้ำแปรงไม่ฟันก็เหมือนเดิมอื้อหือบอกตัวเองหรือเปล่ามึงบอกตัวเองหรือเปล่าครับพี่ เหมาะกับสีธัญญาครับไอ้เหี้ยนี่ ไปเรื่อยจะเม่นอะไรก็เม่นเม่นไปเรื่อย